สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับกีตาร์ Bacchus นะครับก็ทาง Music Plant ของเรานะครับ ก็นำเข้า Bacchus เข้ามานะครับ
เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว
ใช่นะครับ ถือได้ว่าเป็นกีตาร์ที่แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเลยนะ
ใช่ครับผม
จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราเอามาให้ชมกัน 2 ซีรีส์นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ผลิตที่อินโดนีเซียนะครับ ก็คือตัวที่ผมถืออยู่นี่กับตัวที่น้องเอิญถือนะครับ ส่วนอีก 2 รุ่นนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผลิต Japan นะครับนี่
ใช่ครับผม
นะครับสองรุ่นนี้นะครับ ก็จะรีวิวทั้ง 4 รุ่นเลยนะครับ แต่ว่าจะจับคู่กันละกันอินโดก็คืออินโด
อืม
Japan ก็คือคู่กับ Japan แต่ว่าตอนหลังที่เล่นนะครับ ก็จะเล่นทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ให้เหมือนกันแล้วก็ให้ฟังความแตกต่างของเสียงกันนะครับ
กีตาร์ Bacchus นะครับ มันก็จะมีหลากหลายซีรีส์เพื่อคนที่แบบหลากหลายงบประมาณนะ
นะครับ
ให้ได้เลือกซื้อกันได้เลย
ก็เป็นธรรมดานะครับของแบรนด์ดังๆทั่วโลกก็มีนะครับ ซึ่ง ถ้าแบรนด์ใหญ่เลยเนี่ยก็อาจจะผลิตอเมริกานะครับแต่ก็มีบริษัทลูกๆมาเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเรียก
อืม
เปลี่ยนที่ผลิตนะครับผลิตที่จีนบ้างอินโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็มีเยอะแยะนะครับของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ
ครับผมแต่ว่า ควบคุมมาตรฐานการผลิตโดยญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่ครับ
กีตาร์ทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ ทรงก็จะเหมือนกันเลยเป็นทรง super Strat นะครับก็จะเป็น
ครับ
Strat ที่ modern
Strat ที่พัฒนามาจากดั้งเดิมอะ
ใช่ครับใช่
Strat ดั้งเดิมเนี่ยสมมติ Strat ดั้งเดิมจะมีปิกอัพ3ตัว single coil 3ตัวนะครับไอพวก
ใช่
super Strat พวกนี้ก็จะมีเป็น hum หลังแล้วก็จะมี toggle switch ตัดอะไรพวกนี้นะครับ มีเพิ่มเข้ามา
สเปคเดี๋ยวเราจะเทียบให้เห็นทั้ง 2 ตัวพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจาก body ตัวนี้ก่อนเลยสีดำ
ครับผม
สีดำ body จะเป็นไม้ Nyatoh ครับ
ครับ
ส่วนสีแดงตัวนี้จะเป็นไม้ Ash ไม้ Nyatoh เนี่ยมันก็จะลักษณะเสียงคล้ายๆกับมาฮอกกานีครับ
อือฮึ
แต่ว่าแบบมีความหนาไม่เท่า
นะครับ ก็ปกติเราจะเห็นมะฮอกกานีเนี่ยอยู่ในกีตาร์ที่เป็นทรง Les Paul อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะหนาแล้วก็ให้เสียงเบสที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ แต่ว่า พอเอามะฮอกกานีใส่ทรง Strat เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่
อืม
ด้วยความที่
อืม
Strat มันไม่ต้องการความหนาอะไรประมาณนั้น เขาก็เลยใช้ไม้
Nyatoh นะครับ
นะครับในการผลิตเพราะว่าไม้ Nyatoh อย่างที่บอกว่ามันจะ soft กว่ามะฮอกกานีนิดนึง
ใช่ครับผมความหนาจะไม่เท่า
นะครับ ใช่มันก็เลยทำให้มาเข้าทรง Strat นะครับแล้วก็เหมาะนะครับก็มี ไม้ Nyatoh เนี่ยคือมันมีมานานแล้วนะมีช่วงหนึ่งที่ Gibson เนี่ยเอามาผลิตเป็น
Les Paul
นะครับ
ตั้งแต่ช่วงปี 50 นะครับผมเขาก็ใช้ไม้ Nyatoh ผลิต Les Paul เหมือนกัน
ครับผม
ส่วนตัวนี้นะครับก็จะค่อนข้างตรงกันข้ามเลยตัวนี้เป็นไม้ Ash
อือฮึ
ตัวนี้ก็โทนเสียงก็จะเน้นไปทางพุ่ง คมพุ่ง
ใส่กังวานนะครับซึ่งไม้ Ash ได้นำมาทำกีตาร์ตั้งนานแล้วอย่าง Fender ช่วงยุค 60 เนี่ยผลิตแล้วก็ sound ที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆอีกอย่างหนึ่งคือลายเนี่ยสวยงามมาก
ใช่
ลายจะค่อนข้างแบบ โดดเด่นนะลายไม้แบบเด่นนะ
เขาจะ ตั้งใจโชว์เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นไม้
ใช่
Ash เนี่ย
จะไม่ค่อยเคลือบแบบดำแบบไปให้ไปปิดลายไม้นะเขาจะเคลือบแบบว่ายังไงก็ได้สีไหนก็ได้ให้เห็นลายไม้ชัดเจนหน่อยเพราะว่าลายไม้ดูค่อนข้างสวยนะครับ
ใช่ ต่อไปเป็นสเปคคอนะครับก็
ครับผม
ทั้งสองตัวเลย เป็น Roasted Maple
ครับหรือว่า เมเปิลเผาเมเปิลอบนั่นเองนะครับก็จากคอขาวๆนะไปอบโดนความร้อนก็จะเป็นสีนี้ครับซึ่งต้องบอกว่ากีตาร์คอแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะ
อ่า อืม ใช่ ค่อนข้างสวย
ใช่มันดูแบบดูหรูดูแบบมันแปลกตาดีสวยๆมันจะขาวก็ไม่ขาวมันเป็นน้ำตาลลายไม้อย่างนี้นะครับ
สำหรับใครที่แบบเลือกไม่ถูกว่าจะเอาคอขาวหรือคอดำดี แล้วก็ลองดูเป็นตัวนี้ครับ อยู่กลางๆ
กลางๆเลย ระหว่างขาวกับดำนะ
ครับผม มันอาจจะไม่ใสเท่าเมเปิลแต่ก็หนาไม่เท่า
ใช่
rosewood นะครับ
ใช่เรื่องเสียงก็คือมันจะอย่างที่น้องเอิญบอกเนาะมันจะค่อนข้างหนากว่าเมเปิลนิดนึง
ใช่
นะครับไม่ได้ออกแบบใสแบบนั้นนะครับแล้วก็คืออยู่กลางๆอ่ะ
ครับผม
นะครับครับต่อมาเป็น nut นะครับ nut ก็เป็น Graphtech นะครับ TUSQ นะครับ
Graphtech TUSQ ก็จะเป็นวัสดุทางเลือกนะครับ ใช้ทดแทนพวกแบบกระดูกวัวอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ครับอย่างที่บอกว่าที่เราเคยทำคลิปที่มันผ่านมานะครับมีกีตาร์ที่ทำ Music Plant ของเราเนี่ยนำเข้ามาหลายตัวเลยใช้ nut เป็น Graphtech TUSQ นะครับมัน
TUSQ
smooth กว่าเสียงมันจะออกมาได้แบบคือกราฟมันจะวัดว่าออกมาได้ดีกว่า nut ที่เป็นกระดูก
ตรงช่วงต้นน่ะออกมาได้มวลเยอะกว่า แล้วก็หางเสียงยาวกว่า
ใช่ ใช่ครับ bridge ตัวนี้เป็นของ Wilkinson นะครับ
ทั้งสองตัวเลย
ทั้งสองตัวเลยเป็นของ Wilkinson นะครับแล้วก็จะตีเป็น Wilkinson ตรงที่ bridge ด้วยแล้วก็ตรง saddle ด้วยนะครับตี Wilkinson เลยนะครับ
เป็น WV2 เนาะก็จะเป็น
ใช่ครับ จะเป็น2เสานะครับตรงนี้นะครับก็เพื่อที่จะทำให้มันรู้สึกว่ามันโยกได้ smooth มากยิ่งขึ้นโยกได้ดียิ่งขึ้นนะครับสองเสาเนี่ยมันจะทำให้โยกอิสระขึ้นมาหน่อย นะครับ Fret นะครับเป็นนิกเกิลนะครับขนาด medium นะครับ แล้วก็ลูกบิดนะครับเป็นลูกบิดล็อกสายนะครับ สะดวกมากๆนะครับ เวลาเปลี่ยนสายก็ใส่เข้าไปขึงให้ตึงล็อกเลยแล้วตัดหมุนนะครับ มันจะไม่ทบหลายรอบนะครับ
อ่า มันจะต้องมีไม่มีม้วนอะไรสองสามรอบตอนนี้
ใช่นะครับ ครับต่อไปนะครับที่ขันคอนะครับ ปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็ใช้ เว้าโค้งขึ้นมานะครับ เราสามารถใช้เหล็กขันคอนะครับ ที่มีแถมให้ในกระเป๋านะครับ
อืม
ขันได้เลยนะครับ ก็คือแหย่ไปตรงที่รูนี้แล้วก็ขันนะครับคือมันง่ายนะครับค่อนข้างง่าย
อืม
เพราะว่าอยู่ตรงหัวเนี่ยเราก็ต้องใช้หกเหลี่ยมไขนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้บางตัว อยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้มีเว้าตรงนี้เราต้องถอดคอกันเลยทีเดียวนะครับถอดคอแล้วก็เพื่อทำการไขคอนะครับ
อืม
แต่ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับปิกอัพนะครับจะเป็น sing sing hum นะครับ ตัว hum นี้นะครับก็จะมีฝาครอบนะครับ ดูสวยดีนะ
ใช่ครับผม
สวยหรูเลย แล้วก็จากที่ลองเล่นแล้วนะครับ เสียงมันจะค่อนข้างไม่แผดไม่บาดหูมาก เวลามีฝาครอบแบบนี้เนาะ
อืม
ตัวนี้นะครับเป็น1 volume นะครับ2โทนนะครับ โทนตัวนี้จะไม่ได้ต่อไว้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
อืม
โทนตัว bridge ไม่ได้ต่อไว้ ก็จะใช้โทนตัวนี้นะครับ คุมตัว mid นะครับ แล้วก็โทนตัวนี้นะครับ คุมตัว neck นะครับตัวหน้า selector นะครับ5ทางนะครับ
เหมือนกัน
ความยาวคอนะครับสเกลนะครับ648มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของ nut อยู่ที่ 42 มิลนะครับ
ส่วนสายนะครับก็จะเป็น D'Addario เบอร์10ครับอืม
ครับจากที่ลองจับดูแล้วก็สัมผัสดูนะครับ คือ
อืม
งานมันละเอียดดีเลยนะครับ แล้วก็งานเป็ดเนี่ยผมชอบเลย เรียกได้ว่ามันโค้งมนนะครับ
อืม
ดีเลย แล้วก็ไม่มีคม
ใช่ครับผม
เขาเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ
เคลือบนะครับการเคลือบของทั้งสองตัวนี้ก็จะเป็นเคลือบแบบ Urethane ทั้งคู่เลย
อือฮึ Bacchus Made in Indonesia Global Series นะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็เสียงนะครับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับไม้ Ash เนี่ยมันจะใสนะครับใสกว่านะครับ ส่วนเสียงของไม้ Nyatoh เนี่ยก็จะให้ย่านเบสที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบ rhythm นะครับแล้วก็ชอบในย่านเบสหน่อยตัวนี้น่าจะโอเคนะอย่างที่บอกนะครับไม้ Nyatoh นะครับมันจะหนาไม่เท่ามะฮอกกานีนะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยมีความใกล้เคียงค่อนข้างใกล้เคียงเลยนะครับ ครับผมในคลิปเมื่อกี้นะครับที่ผมเล่นไปนะครับก็จะแยกเป็นภาคเสียง clean นะครับ
ครับผม
โดยเสียง clean เนี่ยจะใช้แค่ปิกอัพตัว mid นะครับแก๊กที่3นั่นเองแก๊กกลางนะแล้วก็แก๊กผสมระหว่าง
ครับผม
mid กับ
เด็ก
neck แล้วก็
ครับ
แก๊กที่4นะเมื่อกี้ mid กับ neck แก๊กที่4แล้วก็แก๊กที่5ก็ตัว neck ตัวเดียวนะครับโดยผ่านตัวแอม
อืม
Brunetti เลยที่เล่น3แก๊กเพราะว่า จะได้แยกเป็นภาคเสียง clean ไปเลยนะครับส่วน
ครับผม
hum เนี่ยมันต้องเล่นเสียงแตกอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็แยกไปอีกทีนะครับในภาคเสียงแตกนะเสียง clean ก็ใช้ผ่านเข้าหน้าตู้เลยตู้แอม Brunetti Single Man 15นะครับ
อืม
แล้วก็ปรับเป็นกลางๆไว้ไม่ได้ปรับเพิ่มอะไรมากมายนะครับ
ครับผม
แล้วก็ภาคเสียงแตกเนี่ยใช้เป็นเอฟเฟกนะครับ Brunetti Mercury Box นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับตู้แอมตู้เดิมนะครับ เสียงที่ผมเล่นออกมานะครับแล้วก็จากที่ได้ฟังนะครับจะมีความรู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยจะต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะเพราะว่าเอกลักษณ์ของเนื้อไม้ด้วยปิกอัพด้วยนะครับหลายองค์ประกอบนะครับทำ
ครับผม จริงๆก็แล้วแต่คนชอบนะ
ให้เสียงมันออกมาต่างกันนะครับ
ครับผม